ไปคืนเลยเล่นอะไรเล่นอะไรเนยเล่นเรือมันจะกระปุกเลยหจะเล่น้หรอจะเล่นน้ําไหก็ไม่มีใครพาหนไปสวนน้ำนี่หจะเล่นน้ถ้าไม่นับลัทธิเชื่อมจิตอีกหนึ่งดราม่าร้อนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่ผ่านมาและถึงขั้นติดเทรนในแพลตฟอร์ม X สูงสุดถึงหลักแสนโพสต แน่นอนว่าจะเป็นเรื่องอะไรไม่ได้เลยนอกจากเน็ตไอดอลคนดังที่มีนามว่าไฮโซปิงกับคลิปนอนแผ่ร้องแอที่ประเทศญี่ปุ่นจริงๆทีแรกผมไม่ค่อยอยากพูดถึงผู้ชายคนนี้เท่าไหร่เพราะแต่ก่อนผมคิดว่าคอนเทนต์ที่เขาทำส่วนใหญ่น่าจะเป็นการจงใจสร้างกระแสเพื่อให้มียอดวิวคลิปเยอะๆแต่ด้วยกระแสดราม่าที่ร้อนแรงจนติดอันดับหนึ่งในเทรนด์ X ช่วงหนึ่ง แถมมีคุณผู้ชมส่งแชทมาขอให้ผมทําคลิปเรื่องนี้กันเยอะมากผมเลยเริ่มอยากรู้ขึ้นมานิดหนึ่งว่าเคล็ดลับความสำเร็จในการทําให้โซเชียลลุกเป็นไฟของไฮโซปิงมันคืออะไรกันแน่ผมเลยลองส่องชีวิตเขาแบบจริงจังดูสักรอบและพอได้เห็นวิถีชีวิตในโลกโซเชียลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันผมก็ต้องตกใจกับอะไรหลายๆอย่างจนรู้สึกว่า ดราม่านอนแผ่ร้องแอะอาจเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยมากหากเทียบกับคลิปอื่นๆที่เขาเคยทำมาทั้งหมดดังนั้นคลิปใน e ีีนี้ผมโอคารุโตคุงจึงขอพาทุกคนมาศึกษาชีวิตของไฮโซปิงเน็ตไอดอลชื่อดังที่เคยตกเป็นกระแสะวิาพากษ์วิจารณ์นับครั้งไม่ถ้วนที่มาที่ไปของเขาจะเป็นอย่างไรยังมีคอนเทนต์อะไรอีกบ้าง ที่เราอาจไม่ควรมองข้ามเอาล่ะครับเมื่อทุกคนพร้อมแล้วก็ขอเชิญทุกคนรับชมและรับฟังเรื่องราวที่อาจทำให้ความอยากอาหารของคุณลดน้อยลงกันได้เลยครับนายอันวาริศิลาหรือชื่อที่ชาวเน็ตเรียกกันจนติดปากว่าไฮโซปิงแต่ผมขอเรียกสั้นๆว่าปิงน่าจะดีกว่า เน็ตไอดอลวัย37ปีที่ปัจจุบันทำงานด้านคอนเทนต์ครีเอเตอร์แบบเต็มตัวและแน่นอนครับตามสไตล์การเล่าของโอคารุโตะคุงผมจะขอพาทุกคนย้อนดูชีวิตของปิงจากโพสต์และคลิปวิดีโอที่อยู่ในโลกโซเชียลทั้งหมดปิงเริ่มเล่น Facebook ตั้งแต่ปี2010แต่จริงๆก่อนหน้านั้นเขาก็ได้ฉายแวลความเป็นเน็ตไอดอลสายเรียกบาทา ตั้งแต่ยุคบุกเบิกของเว็บบอร์ดชื่อดังอย่างพันทิปเพราะปิงได้ทำการโพสต์กระทู้และรูปที่ทำให้คนที่เผลอเข้ามาดูต้องสะดุ้งตกใจหลายต่อหลายครั้งสุดท้ายชาวพันทิปที่ทนวีรกรรมสุดเกรียนไม่ไหวก็ต้องช่วยกันแบนปิงพร้อมกับตั้งกระทู้ประจานพฤติกรรมที่ไม่แคร์ความรู้สึกคนอื่นเมื่อโดนขับไล่จากเว็บบอร์ดดังปิงเลยหันมาโพสต์เล่าเรื่องราวชีวิตตัวเองในแพลตฟอร์ม Facebook แทน โดยจากโพสต์ที่ปิงเล่าชีวิตตัวเองในอดีตเขาเล่าว่าตัวเองเคยเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรัฐแห่งหนึ่งคณะเทคโนโลยีการสื่อสารมวลชนซึ่งถึงแม้จะไม่สามารถคว้าปริญญาตรีได้แต่ส่วนตัวผมยังคิดว่าปิงเป็นคนที่มีความสามารถและจินตนาการที่ล้ำกว่าคนทั่วไปมากๆเพราะตั้งแต่สมัยที่ยังเรียนอยู่ปิงก็มีผลงานหนังสั้นอิสระของตัวเองแล้วตั้งแต่กำกับเอง เล่นเองตัดต่อเองหมดทุกอย่างแถมยังได้รับโอกาสจากช่องข่าวช่องหนึ่งให้ทำหน้าที่ลำดับภาพข่าวกีฬาส่วนผลงานหนังสั้นที่ปิงเคยทำตรงนี้ผมขอไม่เปิดภาพทั้งหมดให้ดูนะครับเนื่องจากผลงานหนังสั้นยุคแรกๆของปิงระดับความรุนแรงไปสุดมากทั้งฉากเลือดสาดทั้งฉาก 18' วกผมเลยขอให้ดูแค่ภาพบางส่วนน่าจะดีกว่า และถึงผมจะไม่ใช่กูรูนักวิจารณ์หนังแต่คิดว่าฝีมือการทำหนังของปิงน่าจะไม่ธรรมดาแน่ๆเพราะผลงานของเขาเคยได้ลงนิตยสาราทั้งในไทยและต่างประเทศแถมยังมีผู้กำกับชาวต่างชาติบางท่านชื่นชมผลงานด้วยซึ่งถ้ามีคำชมขนาดนี้ก็คงต้องยอมรับแหละครับว่าปิงเขามีทีเด็กตั้งแต่สมัยวัยรุ่น แต่หลังจากทำงานให้กับสํานกข่าวจนถึงปี2013ปิงก็ตัดสินใจลาออกจากงานและหันมาทุ่มเทให้กับวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแบบเต็มตัวตั้งแต่เป็นผู้กำกับหนังเขียนบทละครให้กับซีรีส์ชื่อดังเป็นนักแสดงออกหน้ากล้องด้วยตัวเองแถมยังรับงานฟรีและตัดต่อวิดีโอด้วยซึ่งเล่าถึงตรงนี้เดาว่าคุณผู้ชมบางส่วนอาจกำลังคิดว่า ปิงมีงานเยอะขนาดนี้คงต้องรวยมากแน่ๆถึงได้สมญานามว่าไฮโซปิงซึ่งถ้าใครคิดแบบนี้ต้องบอกเลยว่าผิดครับเพราะถึงจะมีงานเข้ารัวๆแต่ฐานะการเงินของปิงก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะใช้คำว่ารวยได้โดยปิงโพสต์เล่าไว้เองว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรมักจะทุ่มเทเต็มที่รวมถึงเวลาไปเที่ยวด้วย ดังนั้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาปิงถึงไม่ค่อยมีเงินเก็บเยอะเท่าไหร่ส่วนชื่อไฮโซปิงจริงๆชื่อนี้มาจากที่เพื่อนรอบตัวตั้งให้เพราะเวลาปิงถ่ายรูปลงโซเชียลเขามักจะชอบถ่ายรูปในชุดสูตรหรือไม่ก็ถ่ายอวดตอนกำลังกินหรูพอปิงได้ยินเพื่อนแซวแบบนี้เขาเลยถูกใจมากๆจนต้องเอาชื่อนี้มาตั้งเป็นชื่อบัญชีในไอจี และนอกจากงานวงการบันเทิงในปี2016ปิงก็ได้สัมผัสการเป็นยูทูบเบอร์อย่างเต็มตัวเมื่อเขาได้มีโอกาสรู้จักกับเจมแบมซี่ชายชาวเวลส์ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวประเทศไทยโดยทั้งสองคนรู้จักกันผ่านเพื่อนของปิงที่ทำงานในวงการหนังพอทุกคนเริ่มสนิทกันและมีไอเดียที่อยากทำคลิปเหมือนกันปิงกับเจมและเพื่อนสนิทของปิง เลยจับมือร่วมกันทําช่อง YouTube ที่ชื่อ East Street Repeat ช่อง East Street Repeat ส่วนใหญ่จะทำคอนเทนต์แนวท่องเที่ยวสลับกับรีวิวอาหารไทยโดยมีปิงกับเจมเป็นพระเอกประจำช่องส่วนกระแสตอบรับบอกเลยว่าดีตั้งแต่เริ่มต้นเพราะแค่คลิปเปิดตัวช่องอย่างคลิปรีวิวยาดองมียอดวิวมากถึงหลักล้านส่วนคลิป,ปอื่นๆที่ตามมา หลายคลิปก็มียอดวิวถึงหลักแสนด้วยคอนเทนต์ที่แปลกใหม่ในยุคนั้นและวิธีนำเสนอที่สนุกสนานเฮฮามันเลยไม่น่าแปลกที่ปิงและเจมส์จะกลายเป็นเน็ตไอดอลที่มีชาวโซเชียลหลายคนชื่นชอบแถมช่อง e s t t s t t e e t Repeat ก็มียอดผู้ติดตามครบ1 0 0 0หนึ่งแสนคนโดยใช้เวลาเพียงหนึ่งปีกว่า ทีนี้เผื่อมีน้องๆวัยรุ่นที่ไม่ทันยุคก่อนที่ไฮโซปิง so จะมานอนแผ่ร้องแอะอาจสงสัยว่าถ้าช่อง YouTube ดังขนาดนี้ทำไมปิงเขาไม่ทําเป็นยู u ูบเบอร์เต็มตัวตั้งแต่ตอนนั้นเลยจริงอยู่ครับที่ปิงสนุกกับการเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์มากๆแต่สาเหตุที่เขายังไม่สามารถยึดงานนี้เป็นอาชีพหลักได้นั่นก็เพราะข้อจากัดหลายๆอย่างทั้งตัวเจมส์ที่มาในฐานะนักท่องเที่ยว และไม่สามารถอยู่ประเทศไทยได้นานๆส่วนปิงก็ยังต้องรับผิดชอบงานในวงการบันเทิงดังนั้นคลิปของช่อง East Street Repeat จึงไม่สามารถทำได้ต่อเนื่องสม่ำเสมอโดยบางช่วงก็เคยถึงขั้นเว้นระยะห่างเป็นเดือนกว่าถึงจะมีคลิปตอนใหม่ได้สุดท้ายหลังจากเดือนตุลาคมปี2008ช่อง YouTube ของปิงกับเจมส์จึงไม่มีคลิป EP ใหม่ให้ผู้ชมได้ดูอีกเลย ถึงช่อง YouTube ต้องหยุดชะงักไปอย่างน่าเสียดายแต่ปิงกับเจมส์ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทที่ติดต่อคุยกันเหมือนเดิมและด้วยที่ยังสนุกกับการทำคอนเทนต์ปิงกับเจมส์เลยแยกย้ายไปทำช่องของตัวเองโดยปิงได้ทดลองทำอะไรหลายอย่างมากเช่นเปิดช่อง YouTube ทำคลิปแนววล็อกทำเพจรีวิวหนังและอีกหนึ่งช่องทางสำคัญ ที่จะเป็นชนวนเหตุให้ชีวิตของปิงต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพจ Facebook ที่ชื่อน้องปิงน่ารักเพจน้องปิงน่ารักหรือชื่อเดิมทุกมื้อของปิงปิงสร้างขึ้นเมื่อปี2018โดยคอนเทนต์ยุคแรกๆจะเน้นไปทางรีวิวเช่นร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวของกินเล่นต่างๆซึ่งถึงแม้กระแสตอบรับในช่วงปีแรกๆ จะยังไม่ค่อยปังเหมือนตอนทำ u t u b e แต่ปิงก็ยังโพสต์คอนเทนต์ลงเพจสม่ำเสมอพร้อมกับทำงานกำกับหนังและเขียนบทละครไปด้วยจนกระทั่งเข้าสู่ปี2021ในที่สุดความสามารถของปิงในฐานะนักรีวิวก็ถูกพูดถึงจนสนั่นโซเชียลเมื่อวันที่8กุมภาพันธ์ปี2021ปิงได้โพสต์รีวิวร้านชาบูสุกี้ชื่อดังแห่งหนึ่ง พร้อมกับให้คะแนนเพียง2เต็ม10ซึ่งหลังจากรีวิวได้เพียงวันเดียวกระแสโซเชียลก็ตีกลับมาที่ปิงอย่างหนักทั้งต่อว่าเรื่องที่ปิงกินไม่ถูกวิธีทั้งคะแนนรีวิวที่น้อยจนทำเอาแฟนคลับร้านหัวร้อนเป็นแถบ,ถบสุดท้ายเพจของปิงจึงกลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืนแถมดราม่าเรื่องนี้ยังดังจนได้ออกข่าวสื่อใหญ่หลายช่องด้วย และถึงปิงจะออกมาทำคลิปร้องไห้ขอโทษกับดราม่าที่เกิดขึ้นแต่เอาเข้าจริงมันก็เป็นคลิปที่ออกไปทางกวนบาทาฝั่งที่เข้ามาด่าปิงซะมากกว่านั่นเลยทำให้บรรยากาศภายในเพจสนุกสนานคลื้นเครงขึ้นซึ่งก็มีทั้งคนที่ยกย่องปิงให้เป็นไอดอลกับคนที่มองว่าปิงหิวแสงแต่หลังจากกระแสดราม่าเริ่มซาจนยอดวิวหลายๆโพสต์ลดลง บวกกับไม่ค่อยมีร้านไหนกล้าจ้างให้ไปรีวิวปิงจึงตัดสินใจแปลงโฉมเพจตัวเองใหม่พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเพจเป็นน้องปิงน่ารักและนอกจากเพจ f Facebook ปิงยังได้ทดลองทำคอนเทนต์ลงในแพลตฟอร์ม TikTok ซึ่งจริงๆเขาซุ่มทำคลิปตั้งแต่ช่วงที่ TikTok เปิดตัวใหม่ๆในไทยหรือช่วงปี2020และเมื่อคอนเทนต์รีวิวอย่างเดียวยังไม่รุง่ง ปิงจึงหันมาจริงจังกับการทำคลิปสั้นแทนโดยจากเดิมที่คลิปเป็นเพียงการเล่าเรื่องชีวิตประจำวันทั่วไปปิงก็เริ่มใส่ความเป็นตัวเองมากขึ้นผสมผสานกับสกิลการเป็นผู้กำกับและนักสแสดงเช่นถอดเสื้อเดินโชว์ในที่สาธารณะทำซีรีส์เล่าเรื่องแฟนเก่าและที่น่าจะเป็นภาพจำสำหรับชาวเน็ตหลายๆคนทำตัวเป็นเด็ก กับการนอนแผ่ร้องแอ้ตามสถานที่ต่างๆซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าคอนเทนต์พวกนี้มันทำให้ปิงกลับมาดังอีกครั้งและดังขึ้นกว่าเดิมหลายเท่ามากและถึงแม้หลายคลิปที่เป็นไวรัลจะถูกวิพากวิจาร์ณในวงกว้างแถมบางครั้งก็ถึงขั้นโดนชาวเน็ตรุมรีพอร์ตจนช่องถูกแบนไปหลายวันแต่ด้วยประสบการณ์รับมือรถทัวนับครั้งไม่ถ้วน บวกกับมุมมองทัศนคติสุดแหวกแนวปิงจึงยังสามารถยืนหยัดท่าำกลางคำด่าและใช้กระแสดราม่าที่เกิดขึ้นให้เป็นประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุดจนกระทั่งในปี2022ชื่อของไฮโซปิงก็เริ่มมีคนให้การยอมรับมากขึ้นทั้งจำนวนแฟนคลับที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดทั้งสปอนเซอร์หลายเจ้าที่กล้าจ้างปิงมาทำคลิปโปรโมต ปิงจึงตัดสินใจวางมือจากงานในวงการบันเทิงทุกอย่างและหันมาทุ่มเทกับวิถีแห่งเน็ตไอดอลอย่างเต็มตัวและนี่ก็คือไทม์ไลน์ชีวิตของไฮโซปิงตั้งแต่เริ่มเข้าสู่โลกโซเชียลจนถึงปัจจุบันครับทีนี้คุณผู้ชมเข้าใจที่มาที่ไปของเน็ตไอดอลร้อยดราม่าคนนี้แล้วต่อไปผมจะขอพาทุกคนมาดูคลิปที่ปิงทำไว้กันบ้างซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นไว้ในช่วงเริ่มต้นครับ แต่ก่อนผมไม่เคยสนใจดูหรือว่าปิงเขาทำคลิปอะไรบ้างเพราะแค่คลิปที่เป็นดราม่าจนออกข่าวก็ทำผมกุ้มขมับแล้วแต่พอได้เห็นเรื่องราวชีวิตผ่าน Facebook ส่วนตัวของปิงบอกตามตรงนะครับผมรู้สึกว่าปิงเป็นคนที่น่าสนใจมากๆเพราะนอกจากฝีมือในวงการบันเทิงมุมมองทัศนคติบางอย่างของปิงผมก็รู้สึกว่าน่าสนใจมาก พอเก็บข้อมูลในเฟซส่วนตัวเสร็จผมเลยลองเปิดใจกับปิงสักครั้งหนึ่งขอตั้งใจดูทุกคลิปที่ปิงเคยทำไว้ทั้งหมดเพราะผมอยากเข้าใจเจตนาจริงๆที่ปิงทำคลิปและอยากรู้ว่ากระแสวิจารณ์ในโลกโซเชียลใจร้ายกับปิงเกินไปหรือเปล่าแต่พอได้ดูทุกคลิปจากที่เคยชื่นชมมุมมองและความสามารถของปิงตอนนี้มันไม่เหลือแล้วครับ กลายเป็นผมกลับมารู้สึกแย่กับปิงและแย่กว่าเดิมมากๆด้วยถ้าผมลองสุ่มถามคุณผู้ชมว่ารู้จักปิงได้ยังไงเดาว่าแต่ละคนน่าจะรู้จักจากคลิปถอดเสื้อเดินห้างคลิปที่ทำตัวเป็นเด็กเรียนหรือไม่ก็คลิปนอนแผ่ร้องแอที่เพิ่งเป็นดราม่าล่าสุดซึ่งถ้าใครมองว่าคลิปพวกนี้เป็นคอนเทนต์ที่แย่หรือที่บางคนใช้คำเรียกแรงๆว่าคอนเทนต์ขยะ ผมบอกเลยครับมันยังมีที่แย่กว่านี้และไม่ควรจะทำออกมาให้คนดูเลยนั่นคือคอนเทนต์กินขยะผมไม่ได้ใช้คำแรงเกินไปแน่นอนเพราะมันมีหลายคลิปที่ปิงหยิบของกินที่อยู่ในถังขยะหรือที่ตกพื้นอยู่ขึ้นมากินโชว์ต่อหน้ากล้องและยังมีวิธีกินแบบพิสดารที่ทำเอาคนดูแหวะไปตามๆกันแล้วถ้าคุณปิงมาดูคลิปนี้ แล้วจะมาอ้างว่าไม่ได้กินจริงสักหน่อยใช้เทคนิคตัดต่อหรือไม่ก็เตรียมบทล่วงหน้าไว้แล้วตั้งหากขอบอกเลยนะครับกินจริงไม่จริงเตรียมไม่เตรียมนั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะประเด็นสำคัญที่ผมอยากพูดถึงคือแฟนคลับของคุณใช่ครับแฟนคลับส่วนใหญ่ที่ยังเป็นเด็กจากโพส์ที่เล่ามุมมองของปิง กับบทสัมภาษณ์ของรายการต่างๆเวลาที่มีคนถามว่าคลิปของปิงเสียงที่เด็กจะทำตามไหมปิงก็มักอ้างว่าเด็กสมัยนี้ฉลาดกว่าแต่ก่อนเยอะเขาแยกแยะเองได้ว่าอันไหนจริงไม่จริงหรือเรื่องไหนถูกหรือผิดอีกอย่างในช่วงท้ายของหลายคลิปปิงก็จะคอยสอดแทรกข้อคิดดีๆให้คนดูไปคิดตามจริงอยู่นะครับที่มุมมองความคิดของปิง บางอย่างผมก็เห็นด้วยอย่างเรื่องการเตือนสติให้คนไม่กินทิ้งกินขว้างหรือปัญหาขยะที่เยอะขึ้นแต่วิธีนำเสนอในคลิปมันสุดโต่งเกินไปมากอย่างหยิบของในถังขยะขึ้นมากินยังไงผมก็ไม่เห็นด้วยแน่นอนเพราะนอกจากเสี่ยงติดเชื้อโรคที่ปนเปื้อนอยู่ในถังขยะแถมไม่รู้ด้วยว่าคนที่กินก่อนหน้านี้เป็นโรคติดต่ออะไรหรือเปล่าอีกอย่างที่ผมไม่เห็นด้วย และไม่ชอบมากๆก็คือมีเด็กเรียนแบบทําตามไม่แน่ใจว่าปิงรู้ตัวหรืออยังนะครับว่าที่เขาเคยให้สัมภาษณ์กับสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันย้อนแย้งมากๆเพราะผมเจอหลายคลิปที่แฟนคลับรุ่นเด็กทําตามปิงซึ่งถ้าเรียนแบบแค่เรื่องนอนแผ่ร้องแอะผมจะไม่มีปัญหาเลยเพราะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันยังไม่ถึงกับสร้างความเดือดร้อนใหญ่โต แต่พอมาเจอคลิปที่เด็กๆก,กินเรียนแบบปิงตั้งแต่กินข้าวมูมมามโชกล้องคุ้ยหาของกินในถังขยะไปจนถึงกินของเหลือในร้านอาหารถ้าปิงจะมาบอกว่าไม่เคยเห็นคลิปพวกนี้บอกเลยว่าไม่เชื่อนะครับเพราะหลายคลิปปิงก็เอามาทำคลิปรีอคชั่นต่อไหนบอกเด็กสมัยนี้แยกแยะได้ไงครับแล้วทำไมถึงมีแฟนคลับของคุณทำตาม แถมคุณเองก็ไปยกนิ้วชื่นชมสิ่งที่น้องๆทำด้วยโดยที่ไม่เห็นจะพูดเตือนสติอะไรเลยสรุปเจตนาที่คุณทำคลิปมันคืออะไรกันแน่ครับอยากให้แง่คิดสอนใจดีๆหรือแค่อยากเป็นเน็กไอดอลที่ทำตัวเป็นเด็กไปวันๆแล้วก็อ้างว่าเป็นเด็กไม่ต้องมีความรับผิดชอบนี่ผมยังไม่นับคอมเมนต์จากผู้ปกครองที่มีลูกหลานทำตามจนท้องเสียเข้าโรงพยาบาลอีกนะครับ แล้วที่ทำผมรู้สึกแย่กับคุณปิงมากกว่าเดิมคุณปิงเคยให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งบอกว่าตัวเองเคยโดนผู้ปกครองทักมาโวยวายว่ามีเด็ก3-4ขวบดูคลิปของปิงแล้วทำตามแต่ปิงตอบเรื่องนี้ยังไงรู้ไหมครับเขาบอกว่าผู้ปกครองต่างหากที่ผิดเพราะเขาทำคอนเทนต์แบบนี้ตั้งนานแล้วพ่อแม่ต่างหากที่ต้องอบรมสั่งสอนเด็กให้รู้ว่าอันไหนควรไม่ควรผมพูดตามตรงนะครับ นี่เป็นความคิดที่โคตรเห็นแก่ตัวมากๆรู้ตัวไหมครับว่าที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้มันคือการทำคลิปลงสื่อโซเชียลสาธารณะไม่ใช่การทำหนังไปฉายตามเทศกาลหรือโรงหนังแล้วมีพนักงานคอยเช็คว่าคนไหนเข้ามาดูหนังของคุณได้บ้างอีกอย่างผมว่าคุณปิงก็ต้องรู้อยู่เต็มอกว่าแฟนคลับของคุณส่วนใหญ่คือเด็กขนาดเด็กอนุบาลยังรู้จักคุณด้วยซ้ำแล้วคุณเอาอะไรมามั่นใจครับ ว่าเด็กแค่อนุบาลจะสามารถแยกแยะได้เองว่าสิ่งไหนควรไม่ควรอย่าว่าแต่เด็กอนุบาลเลยครับเด็กมัธยมบางคนยังเรียนแบบกินของเหลือตามคุณด้วยซ้ำคุณคิดจริงๆเหรือครับที่เด็กๆทําตามคุณเพราะเขาเข้าใจลึกซึ้งเรื่องการลดขยะหรือจริงๆก็แค่อยากทําตามเพราะเห็นว่าทําแล้วดังมีคนเข้ามาดูเยอะไม่แคร์เสียงวิจารณ์คนอื่นผมไม่ว่านะครับ แต่ยังน้อยก็ควรใส่ใจความปลอดภัยของแฟนคลับบ้างและนอกจากคำว่าสิทธิเสรีภาพผมอยากให้คุณปริงเพิ่มคำพวกนี้ลงไปในทัศนคติของคุณด้วยสุขอนามัยมารยาทและกาละเทศะถ้าคุณรักแฟนคลับทุกคนห่วงใยความรู้สึกของคนอื่นตามที่คุณชอบอ้างจริงๆรบกวนคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ด้วย แต่ถ้าคุณยังภูมิใจกับการทำคอนเทนต์แบบนี้และยังดีใจกับการที่มีเด็กกินของเหลือเรียนแบบคุณนั้นผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งคนที่คิดเหมือนกับคนส่วนใหญ่สุดท้ายคอนเทนต์ของไฮโซปิงมันก็คือคอนเทนต์ขยะไม่ว่าพยายามจะใส่มุมมองน่าสนใจหรือข้อคิดเตือนสติสุดซึ้งขนาดไหนก็ตามฝากไว้ให้คิดนะครับถึงช่วงท้ายคลิป ผมจะวิจารณ์ปิงเยอะหน่อยแต่ใจจริงผมยังยอมรับเขาในแง่ของความสามารถและความทุ่มเทและผมพอเข้าใจความรู้สึกของปิงบางส่วนที่ว่าทำไมเขาถึงลาออกจากงานในวงการบันเทิงแล้วหันมาทำคลิปเรียกดราม่ารายวันแทนเชื่อว่าคุณผู้ชมบางส่วนก็คงรู้สึกเสียดายความสามารถของปิงที่เอามาใช้ทำคอนเทนต์แบบนี้แต่จากที่ผมตามดูโพสต์ระบายชีวิตของปิง ผมก็พอเข้าใจว่าทำไมเพราะก่อนหน้านี้ปิงก็เหนื่อยกับงานในวงการบันเทิงมาหลายปีหลายครั้งก็ถึงขั้นล้มป่วยหรืออยู่ในสภาวาจิตใจย่แย่เลยก็มีแต่พอเขาได้ลองมาทำคอนเทนต์ของตัวเองโดยที่ไม่มีใครมาตีกรอบสั่งว่าอันไหนทำได้อันไหนห้ามทำปิงเลยรู้สึกสนุกและมีอิสระมากกว่างานอื่นๆที่เคยทำ แถมพองานใหม่สามารถหารายได้มากพอสุดท้ายปิงเลยเลือกที่จะมาทำตรงนี้เพื่อความสุขและความสบายใจของตัวเองซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าปิงเขามีความสุขกับสิ่งที่ทําอยู่จริงๆขนาดโดนบูลลี่โดนคอมเมนต์ด่าแทบทุกคลิปที่โพสต์ตลงปิงก็ยังเดินหน้าทำคอนเทนต์ต่อได้ชิวๆแต่ในใจลึกๆผมยังเชื่อนะครับ ว่าปิงสามารถแก้ไขคอนเทนต์ของตัวเองให้สร้างสารรค์กว่านี้ได้โดยที่ไม่ต้องสังเวยตัวเองให้คนมาด่าจนเอื่มระอาเพราะถึงหลายคลิปที่ผมยกตัวอย่างมามันเป็นคอนเทนต์ที่แย่แต่มันก็ยังมีบางคลิปที่ทำออกมาได้สร้างสารรค์ให้ความรู้สึกดีตั้งแต่ต้นจนจ,นจบอย่างเช่นคลิปที่ปิงช่วยเหลือคนอื่นกับคลิปที่เล่าเรื่องความผูกพันของคนในครอบครัว ซึ่งคลิปแนวนี้ยอดวิวก็ไม่ใช่หน่อยๆด้วยบางคลิปยอดวิวเยอะกว่าคลิปที่เคยเป็นดราม่าด้วยซ้าแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าการทำคอนเทนต์เรียกดรามา่ามันง่ายกว่าการทำคอนเทนต์มีสาระขนาดไหนแต่ถ้าคุณแคร์แฟนคลับที่เป็นเด็กจริงๆอย่างน้อยก็ควรทำคลิปที่เด็กเขาทำตามแล้วไม่เป็นอันตรายหรือสร้างความลำบากให้กับผู้ปกครองดีกว่าไหมครับอายุ37เท่าผมแล้วนะครับคุณปิง จะ40กันแล้วอย่ามองแต่ความสุขตัวเองตั้งใจฟังสิ่งที่คนอื่นเขาวิจารณ์บ้างเพราะไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาด่าแบบเอามันอย่างเดียวช่วงท้ายผมก็บ่นแถมซะเยอะเลยได้เวลาปิดคลิปจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะบ่นไปไกลกว่าเดิมขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนจบนะครับและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณเมมเบอร์ใจดีทุกท่าน ที่ยังตามซัพพอร์ตช่องโอคารุโตคุงมาโดยตลอดส่วนใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนช่องในราคาเพียงเดือนละ50บาทพร้อมรับสิทธิพิเศษเฉพาะชาวเมมเบอร์สามารถกดปุ่มสมัครที่ใต้คลิปนี้หรือคลิกลิงก์สมัครที่ช่องดิสคริปชันได้เลยครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมโอคารุโตคุงสวัสดีครับ